เรียกว่าแฟนละครได้ลุ้นกันแบบซึ้งปนเศร้าเลยนะคะสำหรับฉากที่บิวตี้นกขอลองจูจุ๊บธีภพเพื่ออยากจะทดสอบว่าจะถอดคำสาปได้หรือไม่ ซึ่งได้ออกอากาศให้ได้ชมกันไปแล้วขอบอกว่าเบื้องหลังการถ่ายทำฉากนี้ พระนางของเราถึงกับต้องยอมให้กับลีลาของเจ้านกหงหยกที่มารับบทบิวตี้นก ที่เมื่อโดนพระเอกของเราจูจุ๊บกลับนางก็เคลิ้มเขินอายแบบไม่ต้องมีใครมาช่วยกำกับอารมณ์เลยล่ะค่ะ
เคลิ้ม เคลิ้มเลย เคลิ้มโดนจุ๊บไปเคลิ้มเลย
นกเล่นดีมาก หนูนั่งดูอยู่หน้ามอนิเตอร์ใช่ไหมคะ ปกติแบบต้องดูว่านกเล่นยังไง แล้วเราก็จะต้องเล่นแบบนั้น เฮ้ย เล่นเก่งอ่ะนางมีพริมพริมอย่างนี้ด้วยอ่ะนางมีพริมพริมอย่างนี้ด้วยอ่ะ
เขาเรียกว่านกกับพระเอกเคมีมันเข้ากัน
เอากินอาหารนกนะเอากินอาหารนกนะ เล่นดีอ่ะขำจนตกเก้าอี้เลยอ่ะแบบเล่นดีจริงเราก็แบบเฮ้ยเราจะเล่นได้ปะแหวะจะเล่นได้ปะแหวะอะไรอย่างเงี้ย
ทำหน้าเคิร์ม นกมันเคิร์มมากนะนกมันเคิร์มนกมันเคิร์มมากนะ
ฉันเห็นแล้วขำจนเก้าอี้เลยก็ทำอย่างเงี้ย
เคิร์มอย่างเงี้ย เคิร์ม มาเป็นเคิร์มหนึ่งนี้เคิร์มหนึ่งเคิร์มสอง
ทำอย่างงี้
เคิร์มสาม คือยากเหมือนกันครับเพราะว่าเราก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะเคลิ้มให้เราหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็จับมันเอาไว้แล้วก็พยายามแบบว่าไม่บีบมันแรงอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบว่าพอโดนจุ๊บไปมันก็เลย
อะไรนก
แบบว่าพอโดนจุ๊บไปมันก็เลย
อะไรนก พอนก พี่พุทธ
แหม่สาววิวคะจุดนี้ก็ต้องเข้าใจหนุ่มพุทธกันนิดนึงค่ะ ว่าการเข้าฉากกุ๊กกิ๊กกับนกเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย โดยเฉพาะฉากนี้ที่ผู้กำกับการแสดงเขาอยากจะได้ภาพนกเข้ามาจุมพิตคุณธีภพแบบเนียนๆงานหนักก็เลยตกอยู่ที่หนุ่มพุทธคนเดียวเลยล่ะค่ะ
อ๋อ เฮ้ยเฮ้ย ให้จุ๊บไม่ได้ให้จิก
5 4 3 2เฮ้ยรักเว้ยไม่ให้กัด
เอ๊ะ
หลังจากที่ได้จุ๊บไปแล้วใช่ไหมคะในร่างนกก็ได้ทราบมาว่าในร่างนกเนี่ยไม่สามารถทำให้แก้คำสาปได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาดูกันว่าตอนที่เป็นบิวตี้คนเนี่ยมันจะมีโอกาสได้จุ๊บคุณธีภพหรือเปล่าใช่ค่ะไปติดตามชมกันค่ะ